สวัสดีครับผม ผมเป็นแอดมิน TS3BK นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการเปิดการใช้งาน TeamSpeak 3 นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม ใครที่ไม่มียูทกับ ID นะครับผม ให้กดคำว่าสมัครสมาชิกนะครับผม ในที่นี้ผมได้ทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะทำการเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นให้เราป้อน ID กับ Password ลงไปนะครับผมที่เราได้ทำการสมัครไว้ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าของระบบสมาชิกนะครับผมจะมีคำว่าเติมเงินเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับผม ในที่นี้ถ้าคนยังไม่มี point นะครับผมให้เติมด้วยบัตรเงินสด True Money นะครับผมแล้วรอประมาณ 1 นาทีนะครับผมระบบจะทำการเพิ่ม point เข้าใน ID ให้นะครับผม จากนั้นกดคำว่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วมันจะมีคำขึ้นมาว่าเพิ่มสร้างเซิร์ฟเวอร์ TeamSpeak 3 นะครับผม ให้เราคลิกเข้าไปนะครับผม จากนั้นจะมีจำนวนผู้ใช้งานที่เราต้องการ ในการเปิด TeamSpeak 3 นะครับผมว่าเราต้องการให้เซิร์ฟเรามีจำนวนคนกี่คนนะครับผม พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับผมให้กด เลือกที่เป็นจุดกลมๆสีขาวๆด้านหลังนะครับผม1ทีนะครับ แล้วจากนั้นกดคำว่าบัตนะครับ พอกดคำว่าบัสเสร็จแล้วนะครับผมมันจะมีคำว่าเป็นแพ็กเกจขึ้นมาให้นะครับผมว่าเราเลือกเป็นแพ็กเกจกี่คนนะครับผมจากนั้นให้เราป้อนเป็นตัวเลข4หลักนะครับผมเข้าไปนะครับแล้วกดคำว่า buy now นะครับผม